Three, two, one.
นะคะวันนี้จะมารีวิวสินค้าก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าอะไร <laughs> อยากจะบอกว่าอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะคะ มีชื่อว่า โซล ออแกนิค อโล เซรั่ม นะคะ
Three, two, one.
Beauty Blogger ก็มา
헤어지지
นี่ เราวิธีทำนี้ก็คือเราจะใช้นี่ค่ะ แล้วก็บีบ จึ๊กจึ๊ก นี่นะคะ ตัวน้องก็จะเป็นนี่แบบนี้นะคะ เป็นสีขาวๆแบบนี้เลย เราจะใช้2นิ้ว 2นิ้วสู้ๆ ทำนี่ค่ะ หมุนวนไป นี่นะคะ ค่อยๆ ค่อยๆ แล้วก็เพื่อให้น้องเนี่ยได้ซึมเข้าไปสู่ผิวได้ง่ายขึ้นนะคะ
นี่เลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม Beauty Blogger โอ้ยใช่วิดีโอกำลังหนึ่งนี่นะคะ
จะบอกว่าตัวน้องนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวเนี่ยเร็วมากเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่คือเราได้เอาเอฟเฟกต์ออกแล้ว นี่คือหน้าสดที่แบบสดมากๆบอกเลยค่ะ เรานี่บีบเลย เราจะทาแค่ฝั่งเดียวเพื่อแบบเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นได้นะคะ สองนิ้วเลยค่ะ ทาเลย วนเลย แต่อันนี้คือใช้แล้วเนี่ยไม่แพ้นะคะ เพราะมันมีส่วนผสมที่ไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ เสร็จแล้ว นี่เลยทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ ฝั่งนี้จะดูชุ่มฉ่ำกว่านะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะแห้งๆนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะดูนุ่มเรียบเนียนนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาพูดกันสรรพคุณของน้องตัวนี้เลย นี่ทุกคนเห็นไหม ชื่อว่า โซล ออแกนิค อโล เซรั่ม นะคะ อันนี้คือชื่อของน้องเลย น้องนะคะ ตัวกล่องก็คือจะเป็นสีขาวชมพูนะคะ แพคเกจจิ้งน่ารักมากนะคะ แล้วก็ขวดเล็กพกพาสะดวกด้วยนะคะ ก็คือ
เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งบอกรักใครไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเท่าที่เห็นทั้งหมดก็เป็น
ตัวนี้นะคะ ของน้องตัวนี้นะ ตัวนี้เลย จะมีปริมาณสุทธิอยู่ที่ 24 กรัมนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 24 มิลลิลิตรนะคะ หาซื้อได้ที่บูธวัตสันหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวน้องตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย
못하는 여자 떠나가지 못하는 남자 사랑하지 않는 우리 그래서 no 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 no.